วัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อนิกกี้ครับพี่
ปีนี้ F1 ปี 2025 คาดหวังอะไรบ้างครับ อยากเห็นอะไรบ้าง
จริงๆอยากเห็นลูอิสแฮมิลตันพี่
อ่า
ได้แชมป์ครับ เพราะว่าเขาเพิ่งย้ายมาทีมเฟอร์รารี่
ครับ
แล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบชาวด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวเดือน
ตัวแฉ
5 เดี๋ยวผมไปดูที่บาร์เซโลนาด้วย
เฮ้ย ผมก็ไป
อ่ะเอาเหรอเจอกันนี่พี่
จริงเหรอ ได้ครับ
เจอกันนี่ผมไปเชียร์ทีมเฟอร์รารี่
ไปจริงๆไปจริง อ๋อโอเค
อ่ะได้แต่ว่าวันนี้ต้องเชียร์เอนโซหน่อย
ใช่เรดบูลเนาะวันนี้
ใช่ใช่ ใช่ครับพี่
ได้ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ โจจิรวัตรครับ จากช่องล็อกบีเคตามติดชีวิตสี่ล้อครับ
เย่โอเคคาดหวังอยากเห็นอะไรจาก F1 ปี 2025 บ้างครับ
โหจริง ๆ ตอนแรกคาดหวังแค่อย่างเดียวครับ ก็คืออยากให้เฟอร์รี่พอได้หลุยเซอร์หลุยไปเนี่ยกลับมาทวงบัลลังก์ได้ แต่รู้สึกว่าตอนนี้แมคคาเรนทำผลงานค่อนข้างดี
อ่า
แล้วก็หลาย
อ่า
ๆ คน rookie หน้าใหม่มาหลายๆคนผมว่ามันคาดหวังอะไรยากมากอ่ะ
เออเออตื่นเต้นเนาะคนใหม่เยอะ
มันคาดหวังอะไรยากมากใช่ใช่ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นแล้วก็ จริง ๆ ก็คืออยากให้คนอื่นชนะบ้าง
อ่า
ใช่ครับใช่แต่ก็ชอบแม็กนะ ชอบแม็กอยู่ใช่ใช่ครับ
อ่า อันนี้ผมก็อยู่กับคุณแป้งพลอยวาลินนะครับ
ค่ะ
ก็วันปีนี้คุณแป้งคาดหวังอยากเห็นอะไรใน F1 บ้างครับปี 2025
ไม่อยากเห็นแต่อยากได้ยินเพลงชาติไทยค่ะ
อ๋อ <laughs> โอเคเลยก็หวังว่านะว่าปีนี้อเล็กซ์อัลบอนจะได้ขึ้นโพเดียมเนาะ
<laughs> ค่ะใช่ค่ะแม็กซ์ด้วยละกันแม็กซ์ด้วยแม็กซ์ด้วย
แม็กซ์ด้วยแม็กซ์ขึ้นอยู่แล้ว
ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่อยากฟังเพลงชาติไทยสักครั้ง
โอเค ได้เลย
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ